ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปนี้เนาะค่ะ แอดสิลงเป็นลาวพัฒนา หลังจากที่เฮาลงสามนอยมัดรวมไปแล้วเนาะค่ะ คลิปนี้เฮามาลงลาวพัฒนาเนาะพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะ คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ให้ไว้เป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ เฮาไปเบิ่งสูตรออกมาใหม่เนาะ แอดบ่ทันได้ลง แล้วก็สูตรเก่าที่แอดเฮ็ดไว้มันเดินเนาะค่ะ มันเดินต่อ แต่บวกคงที่ด้วยเลข 2 เป็นสูตรเด่นตัวเดียว เดินมา 1 2 3 4 5 6 7 งวดติด เข้าที่เลข 69 ที่นี่พอแอดมาให้เลข 0 เลข 0 นี้หลุด แอดก็เลยบวก 2 คงที่บังคับให้เข้า แต่แอดใส่เครื่องหมายผิดไว้อยู่ ไม่ได้บังคับให้แนวทางเข้านะคะ คือจังหวะที่เราแก้ไขเนาะค่ะ คือเฮาเริ่มแก้ไขจากมื้อได้ 0 นะคะ ที่นี่ 0 บวก 2 ได้ 2 เข้า 27 ผิดนะคะ เป็นปรับมื้อแรก ต่อมาได้ 8 บวก 2 ได้ 10 คือ 0 0 มาที่บน 9506 เนาะค่ะ งวดต่อมาได้เลข 4 นะคะ 4 กับเขามาเดินปกติดีบัดนี้ หลังจากที่เดินมา 7 งวดมาหลุด 2 บัดนี้ 4 มาเข้าที่งวดที่แล้ว ผลมาที่ 8654 มาทั้งบนทั้งล่างนะคะ สองตัวนี้ มื้อนี้เฮาได้ 0 กับ 2 ระหว่าง 0 กับ 2 เป็นตามาบ่แอด สำหรับตัวแอดเองมัก 0 เนาะค่ะ ถ้า 0 ก็คือเขาจะมาเดินตามปกติเก่าที่แถบเด่นตัวเดียวนี้ หลุด 2 งวด เท่ากับว่าเขามาเดิน 2 งวดติดถ้าเข้าวันนี้เนาะค่ะ สิเดินต่อบ่ เป็นสูตรเด่นตัวเดียว สูตรปรับ แอดประเขียนไว้แล้วนะคะ มื้อนี้ได้ 0 กับ 2 แคปเอาค่ะ เดี๋ยวแอดยกกล้องให้ แต่มันสิแคปบ่รู้ว่าแคปอีหยังไว้เนาะค่ะ บ่มีหัวข้อเนาะ ไปดูสูตรที่ 2 ค่ะ สูตรที่ 2 เลขเด่นตัวเดียว ตอนนี้ลมกำลังมาเนาะค่ะ เสียงฟ้าฮ้องตึมตึมอยู่ไกลๆ ได้เลข 0 แต่เดินมา 4 งวด สิเดินต่อบ่เนาะค่ะ ที่นี่ชนกันที่เลข 0 สองสูตรนี้ งวดที่แล้ว 54 เห็นบ่ค่ะ 54 อันนี้ก็บ่เข้าดอก อันนั้นก็บ่เข้านะคะ เข้าแต่ 54 นี่ล่ะ มื้อนี้มันผันชนกันอยู่ที่เลข 0 ก็แอดสิเอาให้เบิ่งเนาะค่ะ ไปเบิ่งชุดต่อไปค่ะ สูตรนี้ได้เลข 5 เนาะค่ะ เด่นตัวเดียวเดิน 4 มื้อ แอดเอาออกมาใหม่นะคะ สามสูตรนี้เอาออกมาใหม่ งวดที่แล้วชน 5 ถัดไปไม่ชนมาบนมาล่าง ถัดไปจับกันออก ถัดไปชน 5 มื้อวันศุกร์ชน 5 มาหา 4 มื้อนี้บ่ชนค่ะ มา 05 บ่ ไปเบิ่งอีกสูตรเด่นตัวเดียวอีกสูตรหนึ่งนะคะ เอาลงเป็นงวดแรกเหมือนกัน เดินมา 1 2 3 4 5 5 งวดติด วันนี้ถ้าเข้าก็จะเป็นงวดที่ 6 นะคะ ที่นี่นะคะ เอาใส่ผิด นี่ค่ะ งวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วชนกันที่เลข 5 ออก 45 54 ชน 5 งวดนี้ก็ชน 5 อีก สามสูตรนี้นะคะ สามสูตรนี้ก็ชนกันที่เลข 5 อีก สิมาบ่เนาะค่ะ แคปไว้ถ้าเบิ่งพี่น้อง 455 แล้วก็ข้างบนกะ 565 ออก 95 เนาะ 6 ก็ไปบน งวดถัดขึ้นไป 727 ก็ออก 72 เนาะค่ะ ถัดขึ้นไป 5 หมดเลย 3 เม็ดนะคะ ชน 3 เม็ดมา 58 เนาะค่ะ มื้อนี้สิมาบ่พี่น้องว่าแคปไว้ค่ะ ที่นี่ถ้าเลข 0 นี่ มันจะชนกันอยู่ที่สูตรนี้นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรปรับ คือยังสูตรเดินดีๆ นั่นล่ะพี่น้องเนาะค่ะ ปรับคงที่ที่เดินมาหนึ่งตัว อันมื้อนี้คือกัน ถ้าหลุดแล้วปรับเดินถือว่าโอเลย เพราะว่าสูตรเด่นสูตรนี้พี่น้องนะคะ ที่เดินยาวๆ ยาวๆ ที่ตอนนี้ก็มาจากสูตรปรับนะคะ สูตรปรับ คือสูตรนี้เนาะค่ะ แอดบ่ทันเอาใบเก่าออกทิ้ง เพราะว่าย้านพี่น้องจำบ่ได้ มาฮอดนี่มันหลุด แอดก็เลยบวก 1 ให้มันเป็น 3 แต่ก็ใส่เครื่องหมายผิดไว้อยู่นี่เนาะค่ะ หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาเดินมายาวๆ เลย แล้วก็มาฮอดหน้านี่อีกพุ้นบักหลายหน้า ก็ยังเดินอยู่ค่ะ มื้อนั้นได้ 4 กับ 5 แอดจับกอดกันออก มื้อนี้ได้ 5 กับ 6 อีก จะมาจักโตบ่ บนล่างนะคะ บนล่าง แอดเลยเอาไว้ถ้าให้พี่น้องเบิ่งนะคะว่า นี่สถิติการเดินของเขาเป็นแบบนี้นะ ถ้าสมมุติว่าเอาชนกันกับม้วนนี้กันนะ เสียงฟ้าอีหลีตัวพี่น้อง นี่ค่ะ งวดที่แล้วชน 5 ตั้งว่าห้าสูตร สามสูตรพี่น้อง ชน 42 เนาะ วันนี้ชน 5 สามสูตร ชน 0 สองสูตร 5 กับ 0 นี่ต้องมีให้เห็นมื้อนี้นะคะ สำหรับแอดว่าเนาะ 5 กับ 0 ต้องมีให้เห็น เว้าตามสูตรเจ้าของเนาะ แต่ว่าเฮาบ่รู้ว่าสิเดินบ่ แอดบ่ได้ฟันธง แต่แอดพูดตามสูตรนะคะ พูดไปตามสูตรที่เราคำนวณออกมา ให้พี่น้องวิเคราะห์เบิ่งเองว่ามันสิมาบ่นะคะ ชนคักๆ เจ็ดสูตรหลุดก็มีค่ะพี่น้องนะคะ ชนเจ็ดสูตรหลุดก็มีเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นให้พี่น้องเอาไปเป็นแนวทางนะคะ ให้พี่น้องเอาไปเป็นแนวทาง แอดขออนุญาตเก็บออกก่อนเนาะ เพราะว่าแอดต้องไปขึ้นไลฟ์อยู่หน้าอันเฟซอีกเนาะค่ะ ต้องเอาไว้ชุดเดียวกัน งวดที่แล้วเราเดินยังไง สี่งวดติดแล้วเด้อพี่น้องของแอดนะ ใบของแอดเนาะค่ะ แอดวาง 345 FC วาง 902 เด่น 4 กับ 5 กับวิ่นหากันเลย 4 5 5 4 เลยนี่ ชน 4 ชน 5 มันก็จับได้เลยเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็มาจับที่ตัวเน้น 54 ตรงๆ เลยเนาะค่ะ ของเซียนสารคามเข้าที่เลข 6 ไม่มี 65 ไม่มี 86 มีแต่ 67 เนาะค่ะ ของน้องต้า ของน้องต้าเข้าตัวกลับที่ 68 ผลออก 86 54 เนาะค่ะ ไปเบิ่งชุดเต็มสามเซียนค่ะ เสียงฟ้ามาแล้วเด้ลูก ไปเบิ่งของเซียนสารคาม แคปเอาเลยค่ะพี่น้อง 2 กับ 3 29 26 39 36 8 32 คือเซียนสารคาม อันนี้คือของน้องต้า น้องต้าวาง 0 กับ 4 05 06 03 02 46 43 42 สามตัว 904 ตัดเล่นที่ 94 ด้วย ไปเบิ่งของแอด แอดวาง 3 4 5 มื้อนี้ FC วาง 0 1 3 ชน 3 แอดจับเด่นที่ 5 กับ 6 54 52 64 62 สามตัวหางเดียวชนกัน 46 64 กับน้องต้าตัวค่ะพี่น้อง เห็นปะคะ ของแอด 64 ของต้า 46 056 จะมีให้เห็นไหม วันนี้ตัดเล่นได้ที่ 06 นำเด้อค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้ว กราบขอบบุญขอบคุณ FC พี่น้องที่เข้ามารับชม มากดไลค์กดแชร์ เปิดการมองเห็นซอยแอดเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้สาก่อน พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ